ป๊าป๊าบอกแม่มารับ
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะน้าเจนยัง
ป๊าป๊าบอกแม่มารับ
ดีใจไหมน้ามารับ
แล้วน้าเจนถือกระเป๋าให้ไหม
ดีใจไหม
แม่ไหวมารับทั้งวันแล้ว
ดีใจหรือเปล่า
แม่ไหวมารับ4 โมงเอง
เออ ก็น้ามารับข้าวหอมเพราะว่าน้ารักข้าวหอมไง น้ารักข้าวหอมได้ไหมล่ะ
รับสี่เอารับสี่อัน แล้วก็แม่รับ100และป๊าป๊าก็รับมา100
ฮะ
แล้วที่รักก็รับมา100
น้าอยากมารับข้าวหอมเพราะว่าน้าอยากให้ข้าวหอมรักน้าไงใช่ไหม
แม่ไหวไปนะแม่ไหวมารับนานแล้ว
รับอีกทีได้ไหมล่ะ ให้น้าเจนมารับเป็นเพื่อนเลยเนี่ยจะได้ดีใจ อ่ะขึ้นรถกันน้าเจนแล้ว